11 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีกอล์ฟกัน แต่ทำไมพี่ถึงชอบไนกี้รู้ป่ะอ่านหนังสือเนี่ย Shoe Dog อะของ Phil Knight ใช่ชอบไนกี้
แต่วันนี้ซื้อของ
อาดิดาส 5,913 บาทนะครับ มันเป็นกีฬาของคนรวยนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะไม่มีสิทธิ์มาตีแน่นอนครับ ตอนนี้เราก็ถึงสนามกอล์ฟแล้ว ไปลุยกันเลย ลูกแรกนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปลงสนามจริง เมื่อกี้แค่ซ้อมๆบอกเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดใครตีโฮลอินวันได้เนี่ยจะตี 18 หลุมฟรี แต่ถ้าตีถึง 18 หลุม จะถึงน่าจะประมาณสัปดาห์หน้า <laughs> คือมันต้องคิดก่อนว่ามันจะลง ที่เขาบอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้น 2 ครั้งนี่แหละ ครั้งแรกเกิดขึ้นจากจินตนาการ ครั้งที่2เนี่ยเกิดขึ้นจริง ฮะ
ทำอะไรครับพี่
ฝึกตีกอล์ฟ
ฝึกกับ ปากกา
เนี่ยฝึก YouTube ดิ ดู YouTube แล้วฝึกไปด้วย พรุ่งนี้ว่าจะไปตีกอล์ฟเมื่อเช้านั่งดูไทเกอร์วูดประวัติไทเกอร์วูดโหสุดยอดมากเลย คือการที่จะเป็นแชมป์โลกได้เนี่ยมันไม่ได้ฟลุกอะคือไทเกอร์วูดเขาแบบพ่อเขาบังคับมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเลยอะแล้วชอบแนวคิดพ่อเขาแล้วห้ามไทเกอร์วูดพูดหรือแสดงสีหน้าหรือแสดงท่าทางหรือพฤติกรรมที่แสดงออกมาเป็นคนขี้แพ้โอ้โหแบบสุดอะแล้วเขาก็เป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในโลก ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถล้มได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลงสนามจริงจะโฮลอินวันให้ดู
อ่านเรื่องอะไรอยู่ครับพี่
ครับ
อ่านเรื่องอะไรอยู่ครับ
อ่านเรื่องโกครับ โหสุดยอดมาเลยของไบรอันเคซี่ คำหนึ่งที่ชอบในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่มีเป้าหมายนะครับเราจะไม่ประสบความสำเร็จคือความสำเร็จมันต้องมีเป้าหมายที่แบบชัดเจนนะครับเล่มนี้สุดยอดมากเลยแนะนำให้ทุกคนไปอ่านนะครับเล่มโก อ่านจบไปแล้วรอบหนึ่งทุกช็อตเนี่ยแทบจะเอาปากกาครับขึ้นมาแล้วก็เขียนเป้าหมายเลยพอเรารู้ว่าพอเวลาเราเขียนเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วครับผมก็มีโอกาสได้ฝึกการเขียนหนึ่งเป้าหมายมันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะแต่มันคือเรื่องจริงที่ว่าเวลาที่เราเขียนมันออกมาเนี่ยครับมันเหมือนการที่ทำให้จิตใต้สำนึกมันตอบรับอะครับแล้วเราเห็นมันทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นจริงและผมทำมาแล้วครับผมเขียนไว้นะครับ10 อย่างในชีวิตก่อนอายุ 30 ทุกอย่างผมได้ทุกอย่างที่ผมเขียนตอนนี้ก็11 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีกอล์ฟกันเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์อยู่ที่ไหนนะอุปกรณ์อยู่ที่เอาท์เลทเขาใหญ่ใช่ป่ะป่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์กัน ตอนนี้เราถึงเอาท์เลทแล้วนะครับป่ะ นี่ครับเจอแล้วครับร้านกอล์ฟชาเลนจ์ แต่ทำไมพี่ถึงชอบไนกี้รู้ป่ะอ่านหนังสือเนี่ย Shoe Dog อะของ Phil Knight โหแล้วประวัติแม่งสุดบอกเลย Personal Branding อะบอกเลยว่าเสื้อ Adidas เนี่ยผ้าผมไม่ค่อยชอบนะชอบ Under Armour ใช่ป่ะโหแม่งแบบผ้าสุด ชอบ Under ที่สุดเลยเพราะอะไรวะเล่นกีฬาเปียกนะไม่เกิน 15-20 นาทีอะแห้งเลย Nike เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่มีโรงงานของตัวเองทุกอย่างคือ outsource หมดขายแบรนด์จริงๆอะ แต่ไปเอาไมเคิลจอร์แดนเอาไทเกอร์วูดไปเอาหลายๆคนอะที่มีชื่อเสียงอะมาเป็นแบบพรีเซนเตอร์โรนัลโดอย่างเงี้ย
พี่ชอบไนกี้มาก
สุด ใช่ชอบไนกี้
แต่วันนี้ซื้อของ
อาดิดาส เท่าไหร่รู้ไหม
ใช่
5,913 บาทนะครับป่ะเดี๋ยวเราซื้อเสื้อเสร็จปั๊บแล้วเราก็ไปที่สนามกอล์ฟที่ทอสคานาเลยป่ะจองไว้ละ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงสนามกอล์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลย กำลังซ้อมอยู่ครับ ต้องซ้อมก่อน จัดท่าจัดทางให้ถูกต้องก่อน มันต้องใช้ความเคยชิน ตัวยังไม่อ่อนเลยตัวแข็งลูกแรกนะครับ พร้อม วด มันต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจ ว้า ได้ละเห็นไหมเริ่มแม่นละนะเมื่อกี้ตีไปนู่นละ200เลยอ่ะโอ้ยคือมันต้องมั่นใจอ่ะถ้าตอนตีแบบเราคิดเรื่องอื่นนะจะได้ไหมวะจะได้ไหมวะมันไปคนละทิศคนละทางไงนะแต่ถ้าเกิดเราโฟกัสแล้วเราแบบต้องไปตรงนู้นให้ได้เมื่อกี้ลูกสุดท้ายนะมีลูกเดียวนะไปนู่นเลยโห เกิดขึ้นจากจินตนาการก่อนเดี๋ยวพักก่อนพักกินกาแฟแป๊บนึง
มีคนคอมเมนต์มาเต็มเลย
ว่า
ขอดู My Facebook พี่หน่อย
ขอดู My FX Book
ใช่เขาบอกว่าพี่ของพี่ของปลอมพอร์ตปลอมพอร์ต demo
พอร์ตปลอมเหรอ มาดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู My FX Book Kitthanet Putiphatwattana นี่ครับ เห็นไหม ฝากไป Deposit นะครับ10,000 เหรียญ Profit เห็นไหม624,000นะครับ Withdraw เนี่ยถอนไป 32,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ดอดาวนะครับ 25.59% มาดูการเติบโตนะครับ Deposit ไป10,000 เหรียญนะครับเทรดไป 600,000 ใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ 6,245.31% ใช่ถอนไป 30,000 ไปลงทุนครับเนี่ยเราสามารถดูได้เลยครับไม่ใช่พอร์ตเซนนะนี่พอร์ต US นะคนที่บอก My FX Book ปลอมนะผมบอกเลยว่าประสบการณ์น้อยมากนะครับหนึ่งเลยเนี่ยฟังเขาพูดมาอีกทีหนึ่ง นะครับสองเนี่ยคือไม่มีประสบการณ์อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับประสบการณ์น้อยถ้ามันปลอมได้นะเขาปลอมหลอกกันทั้งโลกแล้วถูกไหมครับมันไม่สามารถปลอมได้ครับคือคนที่บอกว่า My FX Book ปลอมคือขี้เกียจไปต่อเถียงอ่ะสุดท้ายต่อเถียงไปก็เท่านั้นนะ
เขาบอกว่าพี่เป็นเจ้าของโบก
บอกว่าพี่เป็นเดี๋ยวขอตอบทีละคำถามเนอะอยากเป็นเจ้าของโบรกไหมทุกคนก็อยากเป็นหมดนะครับถ้าประเทศไทยนะครับสามารถทำให้ Forex ถูกต้องตามกฎหมายได้ 100% ก็น่าสนใจครับเราก็เป็นแค่นักเทรดพอละปั้นจากหมื่นไปเป็นแสนก็ 1,000% แล้วถูกไหมถ้าปั้นจากหมื่นไปเป็นล้านเหรียญนะกี่เปอร์เซ็นต์เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหมหมื่นไปแสนก็ 1,000% แต่ทำลักษณะเนี้ยมันก็จะทำได้ระยะเวลาสั้นๆนะครับคือวันนี้การดูสถิติครับเป็นเรื่องที่สำคัญคืออย่าไปดูแค่ MyFXBook โตขนาดไหนวิธีการดูง่ายๆนะเราต้องเข้าไปดูใน detail ครับ ของการเทรดทั้งหมดนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปอะ Forex มันไม่ได้วัดกันที่ใครเทรดเก่งกว่ากันมันวัดกันที่ปี 2 ปีครับว่าพอร์ตของคุณยังอยู่ไหมบางคนเทรด 10% 20% ต่อวันนะถูกไหมครับเทรดได้กี่เดือนนะ ไรที่อัดเทรดอัดเทรดอัดเทรด100พอร์ตคือแบบแตกหมดแล้วเอาพอร์ตที่ได้ไปโชว์คำถามคือมันจะได้สักกี่เดือนคุณต้องเทรดแบบมั่นคงสถิติคุณถ้าเกิดยังแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่อย่างเงี้ยนะ50-50 ไม่มีทางชนะตลาดจะชนะตลาดได้จำไว้เลยเทรด10 ครั้งชนะ8แพ้2แพ้ได้แค่2ครั้งแพ้ทับเล็กได้อะแต่คุณห้ามแพ้สงครามนะครับคุณต้องซ้อมสถิติจะเกิดขึ้นได้ครับเหมือนเมื่อกี้ตีกอล์ฟ10 ลูกแรกโอ้โหตีผมตีออกไปไหนก็ไม่รู้ว่าตีก็ไม่โดนแต่พอตีไปเรื่อยๆเมื่อกี้ตีไป50 ลูกเริ่มตีดีขึ้นเดี๋ยวตีถาดนี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวผมจะไปออกรอบผมจองไว้9หลุมนะครับจะ hole in one ให้ดู <laughs> นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปลงสนามจริงเมื่อกี้แค่ซ้อมๆบอกเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยสนามจริงกันนี้เดี๋ยวเราต้องนั่งรถกอล์ฟไปนะครับ มาครับแล้วเราก็มาถึงแล้วหลุมที่1นะครับมาดูว่าเราจะได้ hole in one หรือ albatross หรือเบอร์ดี้หรือพานะครับเมื่อกี้โอ้โห ท่องมา เมื่อกี้คือลูกแรกนะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันตกอยู่ตรงไหนไป เมื่อกี้เราตีมาจากตรงนู้นนะครับ นู่น ไกลนะ นี่เมื่อกี้เล็งตรงนี้ ลูกไปตกอยู่นู่น นี่เป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้นครับ ธงเหลืองธงเหลืองแล้วอย่างนี้เราต้องตีไปไหนต่อครับ
ตรงเลยค่ะ
ธงเลยเหรอโอ้โห จะได้ไหมเนี่ย เขาบอกว่ามี2ทางเลือก หนึ่งเลยจะตีไปให้เนี่ยตรงเนี้ยคือไม่ต้องข้ามน้ำกับอีกวิธีหนึ่งก็คือตีข้ามน้ำไปเลย ไปถึงธงเลยแล้วก็ไปพัด เอาแบบที่หนึ่งก่อน เอาแบบว่าไปข้างหน้าก่อนแล้วกันโอเคข้างหน้าเราก็ค่อยขยับไปนู่นเราต้องทำได้เราต้องมีความมั่นใจ มั่นใจ เราก็ต้องตีข้ามไปนู่นเลย
ใช่ค่ะ
ไป เมื่อกี้เล็งตรงนู้นครับมันไปตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไกลเกิน พี่เขาบอกว่าผมตีดีมาก แต่ไม่ตีดีกว่า <laughs> คือมันน้ำหนักต้องได้ เพราะว่าเนี่ยมันชันใช่ไหมมันต้องตีแรงนิดนึงปั๊บเราต้องไปโค้งลงโอ้โหต้องใช้จินตนาการเยอะมากเลย ยากเหมือนกันนะ ต้องไปตรงนู้นใช่ไหม Yes ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ โคตรขี้โม้เลย ฮะ เมื่อกี้ที่ yes นะครับ เหมือนไทเกอร์วูดนะครับ เวลาเขาตีลงเขาจะ yes นะครับเขาเรียกว่าการ anchoring เขาเรียกว่าเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากป่ะหลุมที่2มาธงอยู่นู่น ไกลมากเลย หมาเกิดไปแล้ว นอนอยู่ตรงทราย เป็นไงล่ะ บอกแล้ว
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง โหมันมากครับ
อยากออกใช่ไหม
คือมันต้องเชื่อว่า จะตีไปให้ได้
ถ่ายวีดีโอตีกอล์ฟอยู่
ต้องมั่นใจ เราต้องแบบโฟกัสสมาธิต้องแบบต้องได้ครับ โอ้ ตีไม่ขึ้น ขอไม่ครับ โอ้โหขุดดินเลย เมื่อกี้พลาดไปเยอะเลยนะครับ ชอบแนวคิดของคนที่ตีกอล์ฟนะครับ มันจะมีสถิติหนึ่งในกีฬากอล์ฟครับเขาเรียกว่า bounce back เวลาที่นักกอล์ฟเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยคือคนที่เป็นแชมป์ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝีมือเก่งครับ คือเวลาแข่งเนี่ยมันจะมีเสียงเชียร์เสียงแช่ง ทุกสิ่งทุกอย่างคือความกดดันมันจะสูงมากเพราะคนมาดูทั้งโลกนะครับ มันจะมีสถิติหนึ่งที่ว่าสมมติเราตีพลาด เราตีตกน้ำถ้านักกีฬาที่กลับมาตีได้ดีเลยอะนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าอัตราการ bounce back เนี่ยคือดี แต่ถ้าคนที่ตีลงน้ำแล้วก็กลับมาตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วตีไม่ดีครับเขาเรียกว่าอัตราการ bounce back เนี่ยต่ำนะครับมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสภาวะจิตนะครับ ถ้าเราเปรียบ bounce back ใช่ไหมสถิติ bounce back กับการเทรดเนี่ย คือบางคนเวลาที่เราเทรดพลาดบ่อยๆเนี่ยเราจะเสียความมั่นใจสำคัญคือเราต้องฝึกในเรื่องของสภาวะจิตด้วย โอ้โห ลงซ้าย โอ้ สงสัยเราต้องไปหาวิธีการที่ถูกต้องละ วันนี้เรามาโดยที่ดูใน YouTube มา แต่ก็ดีครับ ได้มาลอง ได้มาล้มเหลว รู้เลยว่าทุกอย่างต้องมีความรู้ที่ถูกต้องจริงๆ เหมือนง่ายเลย แต่มันไม่ง่าย ต้องโค้งแบบนี้ปื๊ดปื๊ด เป็นไงครับ มันอยู่ที่จินตนาการ คือมันต้องคิดก่อนว่ามันจะลงที่เขาบอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้น2ครั้งนี่แหละครั้งแรกเกิดขึ้นจากจินตนาการครั้งที่2เนี่ยเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวเราไปหลุม3โหติดใจแล้วเนี่ย ไปนู่นเลย เราจะต้องทำได้ หวด เอา จะรอดไหมเนี่ย อยู่ที่สมาธิโอ้โหไปนู่นเลยอะ ความสำเร็จเกิดขึ้น2ครั้งนี่แหละครั้งแรกเกิดขึ้นจากจินตนาการครั้งที่2เนี่ยเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นจริง Yes ป่ะ ลุย วันนี้เราพิชิต3หลุมครับ ฝนตกก่อนถ้าฝนไม่ตกนะบอกเลย9หลุมเผลอๆเนี่ย18ด้วย สนุกมากครับเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากนะครับไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเมื่อวานนี้อยู่บ้านที่เขาใหญ่นะครับแล้วก็บังเอิญไปเปิดดูแนวคิดวิธีคิดของไทเกอร์วูดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโหชีวิตเขาสุดยอดมากนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเล่นกอล์ฟนะก็เลยเอาวะลองมาสักหน่อยคือความสำเร็จมันไม่มีฟลุกอะบางอย่างเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นกีฬาที่แบบง่ายๆอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดถ้าเราทำโดยที่เราไม่มีความรู้สุดท้ายครับมันก็ไม่ต้องพูดถึงความสำเร็จครับจะบอกว่าอะไรอะสนุกต้องกลับไปซ้อมชอบละรู้สึกชอบกีฬากอล์ฟละเดี๋ยวไปกรุงเทพต้องไปจัดละนะครับต้องมีโค้ชมาสอนนะครับต้องมากลับมาพิชิตไม่ใช่แค่3หลุมไม่ใช่แค่9หลุมด้วยต้องมา18หลุมให้ได้ยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์นะครับวันนี้ได้อะไรนะก็อยากให้คอมเมนต์มาละกันนะครับก็เป็นชีวิตเทรดเดอร์นะครับเราก็ฝึกฝนมานะแล้วเราก็ทำมาจนเรามีชีวิตแบบเนี้ยวันนี้ประมาณนี้ครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับวิวได้มากเลยบรรยากาศ คือความสำเร็จมันไม่มีฟลุกอะมันต้องมีเป้าหมายชัดเจนถ้าวันนี้เราไม่มีเป้าหมายนะครับเราจะไม่ประสบความสำเร็จอะคนที่เพ้อเจ้อคนที่เพ้อฝันแค่ฝันอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายลงมือทำครับมันเกิดจากการที่เราทำเป็นนิสัยทุกๆวันถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะทำได้ทุกอย่างต้องมีความรู้ที่ถูกต้องถ้าเราทำโดยที่เราไม่มีความรู้สุดท้ายครับมันก็ล้มเหลวความสำเร็จเกิดขึ้น2ครั้งครั้งแรกเกิดขึ้นจากจินตนาการครั้งที่2เนี่ยเกิดขึ้นจริง